บ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้เย็นนี้ผมมีเมนูมากินอีกแล้วครับ ผมจะมาเป็นเมนูต้มยำนะครับ ต้มยำปลาหมึกครับ ต้มยำปลาหมึก น้ำข้นนะครับ วันนี้ลุงเด่นจะทำน้ำข้นครับ ใส่เห็ด นะครับ เห็ดตรงนี้มันกรอบเลยครับ เห็ดนางรมหลวงครับ ก็ทำง่ายๆครับ ลองทำกินกันดูที่บ้านนะครับ ก็ไม่ได้ซื้ออะไรมะนาวไอ้นี่ขูดมา ข่าก็มี ตะไคร้ใบมะกรูดครับ ต้มยำครับ ขาดไม่ได้คือน้ำพริกเผา ใช้น้ำพริกเผาอย่างดีหน่อย ผมเป็นกระปุกใหญ่ผมเลยแบ่งมานิดหน่อย พอดีมากินข้าวบ้านย่านะครับ ครับ อยู่ต่างจังหวัดเราครับ แล้วก็ นมคาร์เนชั่นครับ นมสดคาร์เนชั่นนะครับ ครับ ทำง่ายๆครับ เดี๋ยวลองทำตามดูนะครับ ก็เดี๋ยวเอาปลาหมึกไปหั่นเลยครับ ไปล้างแล้วก็หั่นเป็นท่อนๆมานะครับ ตั้งน้ำไว้รอเลยครับ ก็มาถึงขั้นตอนการทำนะครับทำง่ายๆครับ ต้มยำปลาหมึกครับ ใส่ข่าตะไคร้ ที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ไปเลย ข่า พวกต้มยำนี้เดี๋ยวผมใส่หม้อไฟนะครับ ต้องแบบว่า เครื่องปรุงเยอะๆหน่อย ครับ ข่าตะไคร้ใส่ลงไปเลยครับ ครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ ครับข่าตะไคร้เดือดเต็มที่ผมก็ใส่ หอมแดง พริกพวกใบมะกรูดเนี่ยนะครับ เพราะว่าไอ้ต้มยำนี่ถ้าเราไป วัตถุดิบคือถ้าเป็นทะเลนี่ใส่ปุ๊บปิดแก๊สเลยครับพอเดี๋ยวผมไปใส่หม้อไฟนะครับ ถ้าสุกเกินแข็งไปเลยครับ ข่าตะไคร้พริก สูตรบ้านๆครับ แต่อร่อยแน่นอนครับ ใส่หม้อไฟครับ เราเดือดแป๊บหนึ่งผมถ้าจะให้อร่อยจริงนะครับ ใช้นมสดนะครับ ตัวนี้จะอร่อยน้ำข้นมากเลยครับ ครับ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเติมน้ำพริกเผาเลยนะครับ ใช้น้ำพริกเผาอย่างดีหน่อย ครับเดี๋ยวขอตัวตักน้ำพริกเผาแป๊บนึงครับ ครับ ใส่น้ำพริกเผาลงไป ใส่เยอะก็ได้น้ำเข้มข้นแดงนี้เยอะนะครับ แล้วก็การชูรสของ ต้มยำพวกนี้นะครับ ต้องมาจากน้ำมะขามเปียกนะครับ ไม่ต้องใช้น้ำมะนาว ครับ เดี๋ยวรอให้ น้ำพริกเผามัน ละลายแป๊บนึงนะครับ ครับ ละลายแล้วเดือดเต็มที่นะครับ ก็ใส่น้ำมะขามเปียกที่เราต้มไว้นะครับ ชูรสจากน้ำมะขามเปียกนะครับ เปรี้ยวมันจะกลมกล่อม ก็ตามด้วย คือต้มให้สุกนะครับเดี๋ยวใส่หม้อไฟ ถ้าต้มสุกก็คือต้มทีเดียวเลยครับ บางที่เขาไม่ใส่มะเขือเทศนะครับ แต่ผมชอบผมก็ใส่ กับเห็ดนี่ครับ เห็ดก็แล้วแต่เราชอบนะครับ ถ้าเราชอบเห็ด เห็ดนางฟ้าเห็ดอะไรก็ได้ครับ นี่ผมใช้เห็ดนางรมหลวง เดี๋ยวมันต้มร้อนๆมากัดมันกรอบดีครับกรุบกรับกรุบกรับ เดี๋ยวถ้าเจอนมสดคาร์เนชั่นเข้าไปนะครับ สีจะเปลี่ยนเลย ครับ เดี๋ยวรอเดือดแป๊บหนึ่งครับเราปิดแล้วก็เอาปลาหมึกใส่ก็จบเลยครับ ครับ เดือดนะครับ ผมก็ใส่ผงปรุงรสไปนิดนึง ทำง่ายๆนะครับ แต่มันก็ไม่สูตรแบบว่ากินกันที่บ้านครับ อร่อยครับ พอเดือดนะครับ เดือดก็ เอาปลาหมึกที่เราล้างสะอาดแล้วนะครับ ล้างน้ำจนสะอาดแล้วครับ แล้วก็ หั่นเป็นชิ้นนะครับ พอมันเดือดปุ๊บก็ใส่ลงไปเลย ต้มแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ปิดแก๊สเลยครับ สุกนานปลาหมึกแข็งไปเลยครับ ครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปใส่หม้อไฟอยู่ เดี๋ยวมันจะแข็ง ต้มนานไปมันแข็งนะครับ ครับ พอใกล้จะเดือดก็ ไฮไลท์ของงานครับ นมสดคาร์เนชั่น ครับ เดี๋ยวก็ไอตอน นี่ครับ ชิมดูนะครับน้ำมะขามเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะครับหอมกลิ่นเครื่องมี ข่าตะไคร้พริกพวกนี้นะครับสดกับเป็นกับแกล้มตอนเย็นนะครับ ทำง่ายๆกินกัน ในภาษาครอบครัวนะครับนี่ครับ เมื่อกี้ผมชิมแล้วโอเคเลยครับรสชาติ กลมกล่อมสูตรลุงเด่นนะครับ เดี๋ยวใส่หม้อไฟเสร็จก็เอาคาร์เนชั่นราดอีกทีก็ได้นะครับเดี๋ยวรอดูนะครับ ครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับลองตักดูเลยนะครับ ต้มยำปลาหมึก ใส่เห็ดตัว กับแกล้ม
เอาใส่กระสอบแน่เนอะถึงผมจะยกออกเอา เป็นนี้หนัง
ครับเติมน้ำไปหน่อย ลืมไปมีผักชีใบเลื่อยหอมเปิ้มเปิ้ลใส่หม้อ นะครับแล้วก็ ครับ กินกันไปคุยกันไปชิมกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวมีผัดเผ็ดหมูป่านะครับคุณเด่นกำลัง เตรียมของอยู่แต่ว่าคงไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะครับเพราะว่าจะกิน นั่งกินกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ซดน้ำร้อนๆครับอร่อยแน่นอนเดี๋ยวรอดูนะครับ ครับนี่มาบ้านย่านะครับนี่เสร็จแล้วครับ แต่ว่ามีไฮไลท์ของงานอีกทีครับนี่ครับ ข้าวนึกงา ข้าวใหม่นะครับ ของกินเมืองเขาข้าวนึกงาครับ เดี๋ยวผมจิ้มมาดู จริงๆถ้าคนชอบเอาไปปิ้งกับมีวะปิ้งข้าวนึ่งงา หอมดี ปั้นขอไปปิ้งกับมีครับ กินข้าวน้องงาจะอิ่มไปก่อนก้า ข้าวนึ่งงาครับ งาเป็นงาบ้านนะครับเหมือนกับ งาขาวงาดำนี่เป็นงาบ้านนะครับ ลำไปแบบครับ ครับ ก็เดี๋ยวนั่งกินต่อครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ถ้าใครชอบเข้มข้นของจางนมอีกหน่อยก็ใส่หน่อยก็ได้ครับ ใส่โรยหน้าคราวนี้ครับ มันจะ เพิ่มความเข้มข้นให้นะครับ ชิมดูครับ เดี๋ยวผมชิมให้ดูคำหนึ่ง ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ โอ้โหมือ ไปจับหมิ่นใส่หม้อมา <laughs> ชิมดูนะครับ ชิมนะครับ ตำป่ามะละกอไปเป่าเนี่ยเขาแซวมากันเยอะเลย ชิมดูนะครับ อร่อยกับนมด้วย เข้มข้นครับ ทำง่ายๆครับ ถ้ามีกุ้งมี หอย แล้วก็ใส่ไปด้วยกันได้นะครับ วันนี้พอดีเมื่อเช้ามีรถปลาหมึกมาขายหน้าบ้านผมก็เลยซื้อมาทำดูนะครับ อร่อยครับฟินฟิน กับข้าวมีเยอะนะครับ กำลังทยอยมาครับนี่ ต้มยำปลาหมึก แกงบอนเอากินหน่อยเหรอ แกงบอนคนเมืองครับ ใส่หนัง แล้วก็กับผักของมันนี่ครับ ใบบัวบกผักอีหินใบอย่างหัวเต็มเลย ครับ แกงบอนสูตรคุณย่าครับ แล้วก็ ไอ้อย่างนี้เขานึ่งงาจิ้มแกงบอนกันนะครับ แกงบอนอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวมีผัดหมูป่าอีกนะครับ ผักก็เยอะ ของกินคนเมืองครับอร่อย แกงบอนมันก็เปรี้ยวๆมันเป็นบอนหวานใส่มะขามเปียกใส่หนังอร่อย ครับ โอเคนะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตาม Subscribe ให้ลุงเด่นนะครับ เพราะว่ามีผลงานให้ดูตลอดครับ โอเคนะครับ